ขอขอบคุณเพจผู้แปลกิวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย Let's go แฟร์ๆนะประธานเชาธุรกิจก็คือธุรกิจ ความเป็นเพื่อนก็ควรนำมาพูดให้ถูกเวลา งั้นก็ขอให้โชคดีละกันประธานเชา หนังเรื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป่ยเฉินตง เราลงทุนไปเยอะมาก ถ้าเขาถอนตัวเราที่ชิบหายนะ ประธานโม่ครับ ผมขอโทษ คุณอภัยให้ผมได้ไหมครับ จะหาเรื่องฉันก็ไม่เป็นไร แต่การแตะต้องภรรยาของฉันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ ประธานเชา คุณตามดูข่าวดีกว่านะ มันกำลังจะออกอากาศแล้ว อ๋อ ประธานเชาครับ เป่ยเฉินตงประกาศถอนตัวจากหนังเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น คุณเห็นหรือยังครับ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ และผู้ต้องสงสัยก็ยังหลบหนีอยู่ ผมช่วยถังหนิงด้วยสัญชาตญาณของลูกผู้ชาย มันไม่ใช่อย่างที่ข่าวลือพูดกัน รวมถึงเรื่องลัทธิอะไรนั่นด้วย กองถ่ายไม่ได้ใส่ใจเรื่องอุบัติเหตุและพวกเขาไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยให้ผมระหว่างการถ่ายทำได้ดังนั้น ผมจึงขอประกาศ ว่าผมจะถอนตัวจากการถ่ายทำเรื่อง The Hermit เฉินตงไม่เคยออกมาอธิบายอะไรแบบนี้ ถ้าทางคราวนี้เขาคงโกรธมากจริงๆ ดีเลย กองถ่ายห่วยที่ทำให้เฉินตงได้รับบาดเจ็บแบบนี้ ไม่ควรทำงานด้วยหรอก ไปเฉินตงไม่เคยใส่ร้ายใครเพราะเขาเป็นคนขี้เกียจ <laughs> ฮ่าฮ่า กองถ่ายน่ารังเกียจมาก มีการใส่ร้ายผู้หญิงที่บริสุทธิ์ด้วย ขอทางด้วยครับ ขอบคุณมาก ฮะ ตงคุณเข้าไปในรถก่อนเลย ฮะ มีผู้ช่วยแบบนี้มันดีจริงๆนะ เราต้องวางแผนเอาตัวเธอมาเป็นผู้ช่วยเราอย่างถาวรให้ได้ บ้านไปเฉินตง ตงฉันไม่ต้องกลับมาบ้านกับคุณก็ได้นี่ คุณมีคนรับใช้คอยดูแลอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่มี ฉันอยู่คนเดียวตอนนี้ ฉันได้รับบาดเจ็บอยู่ มันไม่สะดวกเวลาอยู่คนเดียว กรุณาอยู่เป็นแขกของฉันเถอะฉันจะโทรไปแจ้งพวกเขาให้เดี๋ยวนี้ ทำไมเรารู้สึกเหมือนถูกหลอกแบบนี้ล่ะ ฉันอยากเก็บชินเอ๋อไว้เป็นผู้ช่วย มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะ มีเงื่อนไขอะไร การตอบรับของนายไงโอเคไหมฉันต้องการให้นายร่วมหนังเรื่องใหม่ที่ฉันลงทุนโดยมีทางหนิงเล่นด้วย ตกลง คุณรู้สึกยังไงบ้าง มันดูค่อนข้างจริงจังแต่ฉันว่ามันดีเลยค่ะ คุณตัดสินใจเรื่องนักแสดงนำชายหรือยังคะ หนังเรื่องนี้ต้องการทักษะการแสดงชั้นสูง คุณแน่ใจเหรอว่าฉันจะทำได้ หนังแบบนี้ถือว่าปราบเซียน แม้จะมีคนทำแต่ก็ไม่มีคุณภาพนัก ดังนั้น ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นจุดสำคัญสำหรับอาชีพของคุณ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนักแสดงนำชายหรอก ผมจะเก็บหนังเรื่องนี้เป็นความลับ เมื่อหนังใกล้ถ่ายทำเสร็จแล้วผมก็จะประกาศสู่สาธารณชน โอเคค่ะ ฉันจะโฟกัสเรื่องการแสดง และปล่อยให้คุณจัดการเรื่องประชาสัมพันธ์ บ้านตระกูลถัง นั่นมันทนายของคุณปู่เขามาทำอะไรที่นี่ คุณหลิวกำลังจะกลับแล้วเหรอคะ ให้ฉันเดินไปส่งนะ ไม่รบกวนคุณหรอกครับคุณถัง เขาเห็นเราแล้วรีบร้อนแบบนี้ คุณปู่พูดอะไรกับเขานะ สืบมาหน่อยสิว่าวันนี้คุณปู่ให้ทนายทำอะไร ฉันต้องรู้สาเหตุภายในพรุ่งนี้นะ ครับคุณถัง ถึงเราจะดึงถังหนิงให้ตกต่ำลงไม่ได้ แต่เราก็ยังไม่แพ้ อย่างน้อยเธอก็ไม่สามารถเข้าร่วมกับหนังเรื่องไหนได้ วงในบอกว่าพวกเขาลังเล เรื่องการให้เธอร่วมงานด้วย หน้าตาที่น่ารังเกียจนั่นจะไม่ได้โผล่มาบนจออีกแล้ว เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่แบบนี้ นี่มันอย่างกับเขาวงกตทางออกอยู่ไหนนะ ทางออกอยู่ตรงนี้หรือเปล่า หา ขอโทษค่ะ ฉันมาผิดทาง คุณอยู่ต่อไปเถอะค่ะ ฉันจะออกไปเอง ถ้าเธอมาแล้วก็มาช่วยฉันสิ ฉันทำได้แค่ถอดเสื้อผ้า แต่ถ้าให้ใส่เองมันยากนะ งั้นคุณก็เปลือยต่อไปเลย จำที่เธอพูดไว้แล้วกัน คนลามก ความน่าเบื่อเมื่อช่วงเย็นหายไปเมื่อได้แกล้งเธอ เป่ยเฉินตงนี่แปลกจริงๆ นี่เขาเป็นพวกลามกเหมือนในหนังที่เขาเล่น บ้านหลังใหญ่แต่มีคนอยู่แค่สองคน นี่เขาคิดจะทำอะไรหรือเปล่า เราไม่มีที่ซ่อนใช่ไหม ทางหนิง เธอช่วยรับโทรศัพท์หน่อยได้ไหม ฉันกลัวนะเนี่ย ถ้าอยู่ๆเขาคิดจะฆ่าฉัน แล้วฉันจะทำไงดีล่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะฆ่าคนหรอก แต่หลังจากนี้ก็ไม่แน่ กลับไปเตรียมยาให้ฉันหน่อย ตอนนี้ฉันตัวเปียกน้ำอยู่ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันกลัว ฉันอยากกลับเฉิงจิ้งแล้ว <laughs> ทำไมเธอถึงซื่อขนาดนี้นะ ฉันจะเรียกแม่บ้านมาช่วยเธอแล้วกัน ก็คุณบอกว่าไม่มีใครไม่ใช่หรอ แม่บ้านรับหน้าที่ทำความสะอาด ไม่ได้ดูแลชีวิตประจำวันของฉัน คุณฮั่น ถ้าคุณต้องการอะไร สามารถบอกฉันได้เลยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคหรือยัง เราควรจะไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ ไม่อย่างนั้นเธอจะต้องคิดว่าเรามีเจตนาไม่ดีแน่ๆ เอาละ ฉันขอโทษ ช่วยฉันแต่งตัวหน่อย เราจะกลับเซิงจิ้งกัน หลังจากทำการสอบสวนเหตุการณ์ที่นักแสดงสองคนตกลงมาจากที่สูง ก็พบสาเหตุว่าพนักงานที่รับผิดชอบเรื่องสายสลิงได้รับคำสั่งมาจากใครบางคน ให้คลายสายให้หลวม ตำรวจจะทำการสืบสวนต่อเพื่อหาผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และขอให้กองถ่ายให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยมากกว่านี้ ถังซวนควรยินดีที่เธอมีผู้ช่วยที่รอบคอบ เขาช่วยปกปิดอาชญากรรมของเธอไว้ ในความเป็นจริงแล้ว การสืบสวนนี้สามารถทำต่อได้ คุณสนใจแค่การเตรียมตัวสำหรับหนังเรื่องใหม่ก็พอแล้ว เรื่องอื่นๆเรายังมีเวลาอีกมาก ฉันควรมีความสุขนะคะ เพราะยิ่งฉันมีชีวิตอยู่ เธอก็จะยิ่งทรมานใจมากกว่านั้น ครั้งต่อไปฉันจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ คุณถัง เอกสารพวกนี้ระบุว่าท่านประธานจะทำมันอย่างเงียบๆ ยิ่งกว่านั้น เพื่อนของผมยังให้ข้อมูลมาเพิ่มอีก ว่าท่านประธานกำลังจะส่งต่ออำนาจทั้งหมดให้กับถังหนิง ทั้งที่ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อจะได้รับสืบทอดบริษัท แต่เขากลับมองเห็นแต่หนังนั่น นี่เขาคิดอะไรอยู่นะ งั้นเราจะทำยังไงกันต่อล่ะครับ ฉันจะคุยกับเขาก่อนจากนั้นค่อยตัดสินใจ ถ้าทางหนิงแต่งงานกับตระกูลที่ร่ำรวยแต่เธอต้องการงั้นก็อย่ามาแข่งกับฉันสิ คุณปู่หนูอยากคุยด้วยค่ะ เขาไม่ได้อยู่ในห้องหนังสือ หลายปีมานี้คุณดูแลพวกเราเป็นอย่างดีก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ลบความจริงที่ว่าคุณขโมยสามีคนอื่นหรอกนะ คุณมันน่าไม่อายเหมือนลูกสาวของคุณนั่นแหละคุณคิดเหรอว่าลูกสาวของคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข คนที่ฉลาดที่สุดคือเธอเธอหลอกคุณปู่ให้ตัดสินใจอย่างนี้ตราบใดที่ฉันยังอยู่ในบ้านหลังนี้ฉันจะไม่มีวันให้คุณกับลูกสาวได้อยู่อย่างสงบสุขหรอก ฉันนึกว่าเธอเป็นคนอวดดีอย่างเดียวซะอีกแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนโหดเหี้ยมด้วย กลายเป็นว่าเขาคิดถึงทางนิงเสมอมาเราไม่รู้ว่าควรพูดถึงมันหรือไม่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้เลย เสี่ยวเจ้าช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมฉันต้องการสถานที่ซึ่งสามารถสื่อสารกับสื่อได้โดยตรง ข่าวลือว่าตระกูลถังกำลังจะจบสิ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว